เอา พ่อ พ่อ ถอยมายืนเคารพธงชาติตรงนี้ล่ะ มางี้พ่อพ่อ
อ่า สวัสดีครับท่านสจสวัสดีครับ
สวัสดีเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่สจโนนโนนโนน
นี่เหรอ
ดูเองสองคนนี้ละสิใครจับน่าจะเป็นสจ
โอ้ เห็นหน้าตาเสียดายตำแหน่งเนาะ สวัสดีครับ
ไอ้ทิศเอ้ย
ครับ
เรียกท่านสจมานั่งตรงนี้เร็วเร็วเร็ว
โอ้มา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 
มามามา
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเอาลูกใครแล้วเนี่ย
เป็นลูกสาวค่ะ
นี่
โอ้
พ่อ
พ่อ
พ่อกำนันพ่อกำนัน
ท่านสจ
สวัสดีครับพ่อกำนัน
ลุกขึ้นลุกขึ้นนึกว่าเป็น ลูกเป็นหลานแล้วกัน
โอ้
นี่สจบุญทิน
โอ้นี่อะไรที่พูดถึงบ่อยๆ
เอ๊ะ เขาตำแหน่งใหญ่กว่าเรานะ
ถูกต้องอันนี้
เราจะให้ความเคารพ
ให้ความเคารพสจบุญทินนี่เป็นคนดี
นั่นเมียท่านสจใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้
ลูกสาว
ลูกสาวคนเล็ก
นี่ลูกสาวคนโตนี่ลูกสาวคนเล็ก
ครับ นี่อันนี้
นี่ที่เหมือนแม่คนนั้นเหมือนพ่อ
อ่า อันนี้สะเดา
สะเดาอันนี้สะดือ
อันนี้สะเดา
ครับ
อันนี้กระจับ เออเอางี้ ท่านสจ
ครับผม
เดี๋ยวไปก้าวเปิดงานนะ
ครับผม ยินดีที่ได้รู้จักครับท่าน
เชิญเชิญเชิญอ้าว
เอาตบมือท่านสจหน่อย
แน่
สวัสดีครับพี่น้อง ชาวเจ้าโอ๊ย
โทษครับทางนี้ครับท่านสจครับ
พี่นืด พี่นืด
เออ
โยโย
พี่นืด
สะเดา เฮ้ย เนี่ยเฮ้ย
นืด
เฮ้ยไม่รู้นะว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย แค่ผู้ใหญ่เยอะแยะไอ้นี่
โอ้พ่อ
คนรักกันชอบกันน่ะ
ให้เกียรติท่านสจหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดาไม่อาย
เฮ้ย
เขาเป็นคนเปิดเผย
พอบอกว่าให้เกียรติท่านสจ ท่านสจต้องแต่งตัวมาไม่ให้เกียรติงานเราเลยนะ ขอเชิญท่านสจได้พูดหน่อยครับ
อุ๊ย
เชิญครับ
ครับพี่น้องชาวสุพรรณครับก็สวัสดีครับ
เข้ามาใกล้ๆนะครับท่านสจครับ
ผมสจบุญทินเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
จ้าพ่อ
ฟังพูดงานเพลงแล้วครับ
ไม่ลองไม่ลองเพลงเพลงเพลงลองครับคือประกาศเปิดงานงานอะไร
มามามาเปิดงานนะส
อ่า
ครับพ่อประธานโทษครับ
จนะ
อ่านอ่าน
ลืมตัวครับ
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องร้องพ่อไม่ต้องร้อง
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมขอก้าวเปิดงาน งานขุดขัน พันนาไม่ครับ ขอเชิญเปิดงานได้ณบัดนี้
หอมมาลาย
เฮ้ย
เพลง